ค่ะ ชื่ออ้อมนะคะ เป็นวิศวกรค่ะ คือเริ่มแรกเป็นคนชอบกินค่ะ เครื่องดื่มเนี่ย ชานมไข่มุก ชาเขียวปั่น อ่า แล้วก็ชอบกินอาหารประเภทแบบบุฟเฟ่ต์ค่ะ คือเราคิดว่าเราเป็นคนออกกำลังกาย อ่า เข้าฟิตเนสเป็นประจำ เราคิดว่ายังไงเราก็ไม่อ้วนหรอก หลังจากนั้นมาค่ะ ด้วยอายุที่มันเพิ่มขึ้น น้ำหนักเราค่อยๆเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น โดยที่ไม่รู้ตัว จนถึงจุดจุดหนึ่งอะค่ะ คือเราคุมมันไม่ได้แล้ว เราก็ ก็ปล่อยตัวเอง ปล่อยแล้วก็ไม่ชั่งน้ำหนักดู กลายเป็นว่าขึ้นมาจนถึง แปดสิบ คือคุมไม่ได้ ลงไม่ได้ละ ออกกำลังกายก็ไม่ช่วยละค่ะ มีคนเคยทักว่า เฮ้ย ไปทำอะไรมา อะไรอย่างเงี้ย ทำไม ทำไมมึงอ้วนขนาดนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแล้วลดไม่ได้หรอก ตัวใหญ่ขนาดนี้ ทำอะไรก็มันไม่สำเร็จหรอก มันยาก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อายุก็เริ่มเยอะแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมีคำเยอะแยะมากมาย แม้แต่กลับบ้านหาแม่ทีอย่างเงี้ยค่ะ ญาติญาติก็จะแบบ คือเรากลายเป็นว่าไม่อยากเจอผู้คน เพราะว่าเจอทุกคนเขาจะต้องทักว่า เฮ้ย ทำไมอ้วนขนาดนี้ แล้วเราก็จะไม่มีกำลังใจ ไม่อยากไปพบปะผู้คน สุดท้ายเราไม่ได้ดูแลตัวเองได้ดีขึ้น ครั้งแรกที่ทานนะคะ ผลิตภัณฑ์ Better Set เนี้ยค่ะ รู้สึกว่า เอ้ย มันทานง่าย แล้วรู้สึกว่ามันย่อยง่าย ท้องไม่ผูก พอผ่านไปอาทิตย์ที่สอง รู้สึกว่า เอ้ย น้ำหนักมันลด ไขมันมันลด กล้ามเนื้อยังเท่าเดิม เอ้ย มันตอบโจทย์ สิ่งนี้แหละที่เราแบบว่าต้องการ สิ่งนี้แหละที่มันจะช่วยให้เราลดน้ำหนัก ลดไขมันได้จริงๆค่ะ หลังจากใช้ Better Set มาสักพักหนึ่งนะคะ จะรู้สึกว่าสุขภาพดีขึ้นอย่างชัดเจนค่ะ เราสามารถออกกำลังกายได้ ต้อง ต้องบอกก่อนว่าตอนแรกอะอ้อมออกกำลังกายไม่ได้ เพราะว่ามีปัญหาเรื่องหัวเข่า น้ำหนักเยอะ เจ็บค่ะ พอเริ่มทานได้สักพัก น้ำหนักเริ่มลดลง แล้วเรารู้สึกเลยว่าสุขภาพเราดีขึ้น เราสามารถเดินได้ จ็อกกิ้งเบาๆได้ ออกกำลังกายเบาๆ โดยที่ว่าหัวใจเราไม่ได้ทำงานหนักเกินไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็รู้สึกว่าเราแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ ระบบในร่างกายมันดีขึ้น ระบบขับถ่ายดีขึ้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ การนอนหลับอย่างเงี้ยค่ะ อยากฝากถึงคนที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ เริ่มแรกก่อนอยากให้เปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะ อย่าคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ คืออ้อมทำได้ ทุกคนทำได้ค่ะ คืออ้อมผ่านมาแล้วว่า มันรู้ว่ามันยากแค่ไหนกว่าที่เราจะมาถึงจุดนี้แต่จริงๆแล้ว แค่เปิดใจ พอลดแล้วอะค่ะเราจะรู้สึกว่าเรามีคุณค่ามากๆแล้วก็เราอยากส่งต่อสิ่งดีๆให้กับคนอื่นอ้อมทำได้ <laughs> คุณก็ทำได้ค่ะ